สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist's Diary กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster โนมีเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็ต้องบอกว่าในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านเผลอแป๊บเดียวนะเราก็มากันกลางเดือนจริงๆอะ่ะกลางเดือนสิงหาคมนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกทุกท่านว่าทุกครั้งที่เราจัดรายการ Minimalist Diary นะ คือปกติเราจะจัดไม่คืนวันเสาร์นะคะ ซึ่งน้อยมาก ส่วนใหญ่นี่จะมาเร่งนะคะ ใช้คำว่าเร่งวันอาทิตย์เลยนะ ก็เพื่อที่จะได้ออกอากาศทันในทุกวันจันทร์นะคะ ส่วนใหญ่นี่ไม่อยากจะดีเลย์ไปวันอังคาร คือถ้าหลุดวันจันทร์นี่ก็คือเราจะโดดการจัดรายการเลยเนาะ เหตุผลหนึ่งนะที่น่าสนใจที่ว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาผ่านไปเร็ว เพราะว่าทุกอาทิตย์เราจะนึก เฮ้ เหมือนเราเพิ่งจะจัดรายการไป เช่นเดียวกันเหมือนกันนะ เวลาอัดรายการกับพี่โสพลสุภมั่งมีรายการ Start ยับ ก็จะรู้สึกว่า อ้าว เพิ่งจะอัดไปไม่ใช่เหรอนะ พี่โสพลก็จะมาถามสัปดาห์นี้เราคุยเรื่องอะไรกันดีครับนะคะ และจริงๆก็พี่โสพลจะเป็นคนคิดรายการนะ เป็นต้นนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาผ่านไปเร็วนะคะ คือมารู้ตัวอีกทีนี้ก็คือเดือนแปดละ สิ่งหนึ่งที่อยากจะสอบถามทุกท่านก็คือว่าโอเค ทุกปีเนี่ยเราก็จะให้ท่านนะคะ ขออนุญาตต้องบอกงี้ อยากให้ท่านสำรวจความเป็น Minimalist ของท่าน คือเราจะมาพูดตามตรงนะว่าในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะเขียนว่าเราซื้อของอะไรบ้าง คือมันยังเป็นไปไม่ได้จนกระทั่งทุกวันนี้เลย คือเคยประวรณาตัวแล้วทุกท่านว่าเป็นเหมือนกับ a year without buying อะไรเงี้ยนะคะ คือเห็นคอนเทนต์แล้วแบบอยากเลียนแบบไง มีสตรีในสหราชอาณาจักรใช่ไหม แล้วก็จริงๆจากเริ่มคอนเทนต์นี่เริ่มเยอะเลยนะ ในพวกบรรดา TED Talk ทั้งหลายว่าแบบเป็นปีแห่งการไม่ซื้อนะคะ พยายามแล้วจริงๆ แต่ต้องบอกทุกท่านตามตรงว่ามันไม่ได้นะคะ ด้วยอาจจะแบบเป็นข้อจำกัดเงื่อนไข หรือว่าเรายังมีความเป็นแบบ extreme minimalist เนี่ยไม่พอ อันนี้นี่พูดจากใจจริงอะนะ ก็เลยจะต้องยัง track อยู่ว่า ในแต่ละปีเนี่ยเราซื้ออะไรไปบ้างนะคะ ปรากฏว่าปีนี้แล้วก็เป็นเหมือนกันทุกปีทุกท่าน คือมันจะมีของที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้ คือแม้กระทั่งเราเป็นประกาศตนว่าเป็น minimalist ปีนี้ก็มีนะคะ ก็เลยอยากให้ท่านสำรวจหน่อยว่ามันมีลักษณะแบบนี้ไหมนะ แล้วก็ยอมรับในความ เขาเรียกว่าอะไร ก็ปรับปรุงในรอบหน้า อ่ะ ส่วนตัวอาจจะเล่าก่อนเลยนะ เผื่อ เผื่อทุกท่านกำลังหาว่า เอ๊ะ ของอะไรนะที่แบบว่าท่านยังเหมือนซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้นะ ส่วนตัวคืออย่างนี้ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ ถ้าเห็นเสียงแทรกนี่จะเป็นเสียงน้องน้องหมาน้อยนะคะ วิ่งไปวิ่งมา คือเนื่องจากพออยู่บ้านคนเดียวทุกท่าน เราก็จะมีห้องน้ำไว้สองห้องแบบงงๆนะ มันเป็นโครงสร้างของบ้าน ซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าไปเองนะว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องมีห้องน้ำสองห้องถูกแล้ว เพราะว่าเวลาแขกไปใครมาแขกเหรื่อเนี่ย บางทีก็ให้เข้าห้องน้ำอีกชั้นหนึ่งนะ ซึ่งข้อเท็จจริงก็ไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นหรอก ก็จะไปเข้าชั้นบนนะคะ แล้วก็ใครที่จะอาบน้ำถ้าเป็นแขกแบบไม่สนิทเนี่ย แล้วก็มาอยู่อาศัยเนี่ย เราก็อยากที่จะให้ไปอาบน้ำด้านล่างนะ เพราะไม่ปนกันน่ะ เป็นประมาณเนี้ย เพราะว่าบางทีห้องน้ำมันคือบางคนเขาก็อันนั้นเนาะ เหมือนกับว่าห้องน้ำเปื้อนก็ไม่ค่อยอยากเดินเข้าไปอะไรแบบเนี้ย โอเค เราก็คิดว่าเป็นชีวิตเป็นเช่นนั้นมาตลอดนะคะ ปรากฏว่าวันหนึ่งก็ค้นพบว่าเฮ้ยฝักบัวเสียนะ แล้วก็เสียไปจนกระทั่งฝักที่ฝักบัวที่แบบเอาไว้เปิดน้ำอะไรแบบเนี้ย เราก็จัดการไประดมซื้อมานะ ก็คือไปแบบโฮมโปรนู่นนี่นั่นก็ไปทำการซื้อมา แล้วก็เรียกช่างที่อยู่ในแถวหมู่บ้านเนี่ยนะ บอกว่าเฮ้ยขอมาซ่อมให้หน่อยนะ บอกว่าเป็นช่างที่มีอายุสูงวัยนะ ท่านบอกว่าอุ้ยผมซ่อมไม่ได้ อันนี้มันต้องเหมือนกับเป็นการใช้ความ skill ที่ advance ขึ้นไปนะของช่าง เราก็เพิ่งรู้ว่ามีการแบบมีเกรดแล้วนะ <laughs> คืออุปกรณ์ไม่พร้อมอะไรประมาณเนี้ย ก็บอกว่าให้ไปจ้างช่างรายอื่นมา ซึ่งเราก็โอเคโอเค แล้วก็ไม่มีเวลาแล้วก็ลืมไปนะ ทุกวันนี้ก็เลยเป็นว่าห้องน้ำชั้นล่างมีอุปกรณ์ที่พร้อมจะเปลี่ยนนะ มีก๊อกน้ำมีนู่นนี่ แต่ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ตามช่าง แล้วก็กลายว่าตอนนี้ทุกคนก็เลยยังมาเข้าห้องน้ำห้องเดียว ซึ่งคำตอบนี้นะเนื่องจากอยู่คนเดียว ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ก็เลยรู้สึกว่า อ้าว ถ้างั้นของที่ซื้อมาก็นี่จะน่าจะกองหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะที่ซื้อ ก็เลยรู้สึกว่าเออบางอย่าง ถ้ามันเสียไปแล้วเนี่ย ลอง <laughs> ไม่ต้องซื้อมาทดแทน คือบางครั้งนี่เราคิดว่า เฮ้ย ของพวกนี้พอเสียปุ๊บ ก็เท่ากับว่าเรายังใช้อยู่เนาะ ต้องซื้อทดแทน อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดประการหนึ่งของตัวเอง แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่ต้องบอกทุกท่านว่ามันเป็นความเซ่อซ่าของเรานะคือเวลาเราซื้อของเนี่ยเราก็จะจำได้ เช่นซื้อปากกาเนี่ยปีหนึ่งสิบเอ็ดแท่งอ่าถ้ายังไม่หมดก็ใช้ไปก่อนทัดทบไปอีกปีเป็นต้นเนาะ ปรากฏว่าของบางอย่างเราใช้อย่างไม่ได้ทนุถนอม ก็ด้วยความเซ่อซ่าเผลอไผลของเรา บางทีปากกาทำตกมั่งหัวแตกนู่นนี่นั่น ก็ทำให้ของเหล่านี้มันหมดอายุไขของมันก่อนชีวิตอายุไขที่มันควรจะมีทุกท่าน หรือบางครั้งเนี่ยเราก็ตาดีได้ตาร้ายเสีย รู้สึกว่าของที่ซื้อเนี่ยจำเป็นต้องซื้อจาก Shopee อ่ะพูดชื่อเลยละกันเนาะ ปรากฏว่าจริงๆแล้วไปซื้อตามร้านค้าหนึ่งอาจจะถูกกว่า สองคือไม่มีค่าขนส่งนะ คือหลายท่านบอกอ๋อก็ซื้อตอนช่วงโปรโอเค แต่ว่าที่สุดเราก็ค้นพบว่าเออ บางอย่างมันก็พอไปซื้อของออนไลน์ต่อให้ท่านอ่านรีวิวมันแน่นอนแน่ยิ่งกว่าแช่แป้ง บางครั้งได้ของผิดสเปคมาก็มีทุกท่าน ก็เลยต้องทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการประมวลและกันความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะในรอบปีนี้ ไม่เป็นไรทุกท่าน เราพูดเสมอนะว่าถ้าผิดพลาดเราก็แค่ปรับปรุงนะให้มันดีขึ้น หรือว่า make sure ว่าอย่าให้มันผิดพลาดในกรณีซ้ำๆก็แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้กลับมาในเรื่องของหลักๆรอบสัปดาห์นี้ พูดตามตรงว่าสัปดาห์นี้นะคะ ก็ เป็นสัปดาห์ที่ทำงานวันเสาร์ด้วยนะตอนแรกต้องทำงานคิดว่าจะได้ทำงานวันอาทิตย์นะ แต่ก็อ่ะรอด <laughs> ใช้คำนี้ แล้วจริงๆเราก็แบบแอบมีความหวั่นไหวนะ คืออาทิตย์หน้าแต่เดิมคิวก็คือเสาร์อาทิตย์ต้องจัดอบรม และอีกเสาร์อาทิตย์ก็จัดอบรมนะ ปรากฏว่าโอ้โหด้วยบุญบารมีอะไรบางอย่างทุกท่านต้องใช้คำนี้เลย ปรากฏว่าเขาขอยกเลิก คือพูดตามตรง ตอนแรกเราคิดในใจลึกๆนะว่า ไม่รู้จะผ่านเดือนนี้ไปอย่างไร ให้ไม่แบบเลือดกำเดาไหลในระหว่างการทำงาน หรือว่าเป็นลมสลบไปนะ ปรากฏว่าโอ้โห คือตอนแรกแบบเขาก็คงเราไม่แน่ใจว่าเขาจะรู้สึกไงนะที่เขาแบบขอเลื่อนการจัดงานยกเลิกการจัดอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกโอ้เหรอคะน้ำตาเจ็บเจ็บเรียกว่าน้ำตาจีไหลทุกท่านแบบดีใจมากคือแบบจะได้พักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจริงๆก็ ส่วนตัวก็มีกิจกรรมที่จะต้องทำอยู่แล้วนะแบบถ้าวันเสาร์ไม่ได้ไปอบรมเขาก็ต้องเข้าอบรมกิจกรรมอื่นนะเป็นต้น อย่างไรก็ตามในสัปดาห์นี้ที่มาทำงานวันเสาร์นะก็คือมันมีงานเหมือนกับพบปะศิษย์เก่าทุกท่าน เราเองนะคะในฐานะใครเข้ามาฟังใหม่นะย้ำรอบที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านว่าเอออาชีพในชีวิตจริงไม่มีเหมือนกันไม่ได้เป็น podcaster แบบว่าประจำนะคะอาชีพในชีวิตจริงคือเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแต่ว่าเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองไม่ได้เรียนจบมาซึ่งตอนนี้มันจะมีความสำคัญเรื่องนี้ว่าเราอะคิดเสมอนะจ๊ะว่าเราอะไม่ผูกพันกับ มหาวิทยาลัยที่เราสอนขนาดนั้นหรอกนะคือมีความผูกพันมีความรักองค์กรไหมเฮ้ยยิ่งอยู่นานยิ่งรักนะเหมือนรากงอกลงไปฝังลึกคือพูดพูดตรงๆนะ <laughs> ไม่ไม่รู้ว่าองค์กรซื้อได้ไปแล้วหรือไงเนี่ยค่ะขำๆนะทุกท่านคือรู้สึกรักองค์กรแต่ไม่รู้สึกมันจะมีอะไรบางอย่างทุกท่านที่บอกว่าเราเป็นคนนอกนี่พูดตามตรงเพราะว่าอย่างเราสังเกตอย่างนะอาจารย์มหาวิทยาลัยโดยทั่วไปแล้วกันแบบกลมๆบางทีเขามีทำสถิตินะ บางที่อ่ะอย่างมหาลัยที่เราจบมาส่วนใหญ่ก็อาจารย์ที่นั่นก็คือจบจากมหาลัยนั้นแหละนะคะที่นี่ก็เป็นเช่นเดียวกันจากการสังเกตด้วยตาเปล่าของเรานะว่าแบบเออส่วนใหญ่เขาก็จะจบจากที่นี่มาดังนั้นมันจะมีความแบบ something กับทุกท่านที่เราจะไม่สามารถเข้าถึงนะเวลามุกหรือโจ๊กที่เขาเล่ากันอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเออตรงนี้มันอยู่ไหนล่ะคะแล้วเขาพูดถึงหอเออหอนี้อยู่ไหนล่ะคะเงี้ยคือทุกวันนี้ยังไม่สามารถที่จะแยกแยะได้เพราะหอมันเยอะเหลือเกินนะหอในอะไรเงี้ยเราก็อ่ะโอเคนะดังนั้นคือมีความระลึกอยู่เสมอว่าเป็นคนนอกปรากฏว่าปีนี้ก็ได้มาเหมือนกับไม่ถือว่าเป็นผู้รับผิดชอบหลักนะแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมนะคะเข้ามีส่วนร่วมในการจัดงานพบปะศิษย์เก่าแบบอย่างจริงจังคือในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีส่วนร่วมจัดแหละแต่มันไม่อินมากเพราะว่าจัดออนไลน์ไงปีนี้ก็คือเหมือนเป็นปีปล่อยผีทุกท่านคือ มีรุ่นพี่มาเต็มเลยนะคะ เราก็แบบ ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือจัดตามหน้าที่นะมีการเงียบแบบคิดนิดนึง แต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาเนี่ยโหมันแบบเฮ้ยสนุกสนานมากกว่าที่คิดเยอะนะคะแล้วมันก็ได้ข้อที่เป็นบทเรียนของเราอย่าเรียกว่าบทเรียนเลยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ย้ำเตือนเราจากคุณพ่อลงมาสู่รุ่นเราอะแล้วแต่มันเห็นในเหตุการณ์นี้มันเลยไประลึกถึงนะคะ คือเช่นนี้ทุกท่าน จัดงานในปีนี้เราก็แบบสนุกมากเลยนะคือผู้จัดเหมือนกับพี่คนนึงเลขาคณะเขาก็คิดวิธีเฮ้ยสนุกดีเหมือนกับฉายในจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ ฉายเลยว่าสมมุติมีแบบคณะเปิดมาแล้วห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบรุ่นอะไรก็ว่าไปเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่าตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นเท่านี้มีคนเช็คอินเออมีคนแบบมาร่วมงานแล้วกี่คนมันก็จะเป็นการขิงกันในรุ่นแบบขำๆเราก็เป็นพิธีกรแล้วอ้าวฉายหน่อยค่ะอุ๊มากี่คนรุ่นนี้ขอเสียงกรี๊ดอุ๊สนุกสนานทุกท่านเป็นพิธีกรร่วมกับน้องนักศึกษาเก่าอีกคนนึง สนุกมากนะคะ เออสิ่งที่เราสังเกตเห็นแล้วมันเป็นบทเรียนเราประการหนึ่งนะคือตอนเราเด็กๆอ่ะเราไม่รู้ทุกท่านเป็นไหมเราเป็นคนที่มีจุดที่ผิดพลาดในชีวิตมากๆก็คือว่ามันมีช่วงที่เราหลงระเริงอ่ะเรารู้สึกว่าเรารักเพื่อนมากกว่ารักครอบครัวตัวเองโอ้จะใช้คำนั้นอาจจะแรงนะแต่หมายความว่าความใส่ใจความติดเพื่อนความเชื่อเพื่อนมันมีช่วงถึงขั้นที่มันรู้สึกแบบอยากจะเปิดเผยความลับในชีวิตหรือสิ่งที่เราคิดกับเพื่อนมากกว่าพ่อแม่นะมันช่วงวัยรุ่นที่แบบโอ้โหกำลังเลือดร้อนนะคะอะไรแบบนี้ทุกท่าน เราก็แบบพอมาคิดตอนนี้เราได้คำตอบจริงๆจากชีวิตเราจริงๆเลยนะอายุสามสิบกว่าปีเนี่ยคือเฮ้ยสุดท้ายนะทุกท่านเราจะมีเพื่อนเยอะขนาดไหนแต่ก่อนโอ้เพื่อนใน Facebook เป็นพันใช่ไหมสมัยที่แบบว่านู่นนี่นั่นเนาะ แต่คนที่จะช่วยเหลือเราได้จริงๆเรารักเราจริงๆเนี่ยนะเออก็คือพ่อแม่เรานะคะขอใส่โค้ดซึ่งลืมไปแล้วว่าใครพูดแต่รู้ว่าเป็นดาราฮ่องกงสักคนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่หลิวเตอร์หัวหรือเปล่านะแต่ขอโค้ดว่าลืมแต่ว่าเป็นไม่ใช่เราพูดเขาบอกว่าคนที่ในโลกเนี้ยไม่ได้มีใครมีหน้าที่ในการมาทำดีกับคุณเลยนะดังนั้นเวลาเจอคนโทษนะคะเฮงซวยในชีวิตคุณอย่าเสียใจไปมันเป็นปกติเพราะไม่ใช่หน้าที่เขานะคะที่ทำดีกับเราแต่คนที่มีหน้าที่ในการทำดีนะซึ่งเดี๋ยวจะอุบอิบทีหลังแล้วนะคือพ่อแม่ของเรา เขาไม่ได้บอกพี่น้องเลยนะ คือเราเข้าใจดีเลยนะสถานการณ์พี่น้องคือวันนี้เราเป็นพี่น้องนะวันนึงพี่น้องเราแต่งงานไปเนี่ยเขาอาจจะฟังสามีเขาฟังภรรยาเขามากกว่าฟังเรานะเพราะว่าคนอยู่บ้านเดียวกันทุกวันนะเราแยกบ้านไปแล้วเป็นต้นอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะกลายเป็นแบบสวัสดีจ้ามันฝรั่งเทศหัวโดเดนะ ในขณะที่พ่อแม่เนี่ยก็จะ อยู่กับเรารักเรานะและหวังดีกับเราจริงๆอันนี้ต้องอุบอิบเพราะบอกว่าหลังช่วงนี้ดูคดีฆาตกรรมเยอะทุกท่านสารคดีทั้งหลายเนี่ยโอเคมันไม่ใช่ทุกบ้านที่จะเรียกได้ว่าเป็น safe zone นี่พูดตามตรงแต่ว่าเราขอพูดโดยทั่วไปแล้วกันเนาะนี่ขออนุญาตคือว่า เฮ้ย คนที่แบบ love เราสุดๆหวังดีกับเราคือพ่อแม่ของเรา ดังนั้นนะคะถ้าท่านมีโอกาสนี่ตัวเองมารู้สายไปบอกตามตรงนะคือไม่ค่อยไม่ได้มีโอกาสลาคุณแม่เอาตรงๆนะตอนแม่เสียชีวิตเนี่ย นี่ยังเหลือคุณพ่อนะแต่ว่าก็ยังมีความแบบ เป็นผีบ้าเราใช้คำนี้คือบ้างานคือไม่ได้ไม่ได้ขยันนะแต่ว่าด้วยความรับผิดชอบอะไรทุกท่านก็ทำให้เราห่างหายคือไม่ได้คุยกับคุณพ่อทุกวันโอ้บางทีแบบ ถามไม่ต้องระลึกชาติว่าเอ้ยครั้งล่าสุดที่คุยกับพ่อตัวเองในเมื่อไหร่ลืมนะคะมันนานขนาดนั้นแล้วบางทีย้อนไปดูแล้วอ่อยทุกท่านจะใช้คำนี้อ้ออ่อยก็คือเฮ้ยมันสะเทือนใจคือพ่อชอบส่งแบบเหมือนอารมณ์สวัสดีวันจันทร์ <laughs> ไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่ก็ประมาณนั้นแล้วก็ชอบส่งแบบพวกคลิปพวกอะไรตามภาษาคนเกษียณทุกท่าน มันมีหลายช่วงมากเลยที่เราอ่านแล้วไม่ตอบอะแล้วก็อ่อยนะคะ ก็เลยมีวันหนึ่งทำใจกล้าก็จะแนะนำให้ทุกท่านลองทำโทรไปพ่อเป็นไงบ้างสบายดีไหมคิดถึงซึ่งปกติไม่มีความสวีทวิทวิววีวีกับคุณพ่อนะว่าโตมาแบบเออคุณพ่อบอกว่าเลี้ยงลูกเหมือนแบบอ่ะปล่อยให้ทำอิสระเต็มที่เนี่ยดังนั้นเราจะไม่มีโมเมนต์แบบอุ๊ยรักพ่อจังหอมแก้มไม่มี <laughs> พูดตามตรงคือ เราก็เขินนะที่จะแบบโอ๊ยพ่อสบายดีไหมเงี้ยแต่ก็เป็น กลายเป็นเหมือนกับบทสนทนาที่สนุกสนานและเป็นผู้ใหญ่นะก็คือไม่ได้มีความหวานหรอกแต่พ่อก็จะอธิบายนู่นนี่เออช่วงนี้พ่อทำอย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้ถ้าเกิดพ่อไม่อยู่แล้วอ่ะสั่งเสียทุกครั้งจะสั่งเสียไปเรื่อยเลยนะว่าถ้าไม่อยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมตรงนี้นี่นี่ให้ไปจัดการด้วยอ่ะโอเคสวัสดีค่ะแต่มันรู้สึกสบายใจทุกท่านว่าได้คุยแล้ว ทีนี้มันเกี่ยวกับการไปเจอศิษย์เก่าของเรายังไงนะคือเรามีความรู้สึกว่าเพื่อนน่ะจะมีเยอะขนาดไหนก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนรักแล้วหวังดีกับคุณมากๆนะไม่รู้ใช้คำไหนจริงๆเนี่ย หนึ่งมันอาจจะเป็นคนที่เราคิดไม่ถึง คือตอนเรียนอยู่ด้วยกันเนี่ยรักกันดีนะแต่ตอนจบแล้วคนที่ช่วยเหลือเราจริงๆอาจจะเป็นคนอื่นนะและในที่สุดเพื่อนที่คุณสมัยก่อนตัวเองอะชอบการมีเพื่อนเยอะๆมันรู้สึกปลอดภัยในชีวิต เออสุดท้ายแล้วเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนทุกท่านดีที่สุดและเพื่อนจริงๆอ่ะของเราเนี่ยยิ่งโตเนี่ยมันก็จะยิ่งเอ่อลดปริมาณนะคือบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าลดปริมาณเพื่อนเนาะแต่ว่าจากเพื่อนเอ่อที่เคยสนิทเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นห่างไกลด้วยหน้าที่การงานและอื่นๆคือไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่มันผิดพลาดนะทุกท่านต้องบอกตามตรงว่ามันคือเราว่ามันคือธรรมดาชีวิตเนาะแต่ว่าท้ายสุดแล้วโอ้โหคนที่เราจะเหนียวแน่นหนาเตอะกันเนี่ยก็จะเหลือเพียงไม่กี่คนและความสัมพันธ์มันก็สามารถที่จะสวิชเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆด้วย สิ่งหนึ่งที่เราปลงอย่างหนึ่งก็คือว่าพอมารวมงานเลี้ยงรุ่นเนี่ย คือหลายคนก็เฮฮาเฮฮานะแต่ว่า ถ้าคนที่คิดมากหน่อยเราสังเกตอย่างว่าเวลาจะยกว่าเอ้ยใครเป็นจะเป็นผู้แทนรุ่นนะนำเชิญพานพุ่มดอกไม้ไหว้นู่นไหว้นี่ก็จะเป็นคนที่อย่างในรุ่นก็คือเป็นแนวหน้านะเช่นถ้าเป็นข้าราชการก็โอ้โหต้องแบบเป็นประสบความสำเร็จถ้าเป็นเอกชนก็โอ้โหตำแหน่งแบบใกล้ ซี อี โอ เอ วี พี เอส วี พี อะไรก็ว่าไปซึ่งเราเข้าใจเลยว่าบางคนเวลาทำไมพันทิปเนี่ยจะมีคนคิดว่าไปงานเลี้ยงรุ่นดีไหมนะนะคะ คือโตมาด้วยกันอะไรยิ่งโอ้เฉพาะแบบบางคนที่เป็นเพื่อนกันแต่เด็กนะโตมาด้วยกันเติบโตมาด้วยกันแต่ว่าความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในชีวิตมันแตกต่างกันก็ คือคือเราเห็นนะแต่ว่า เป็นเราอย่างหนึ่งที่อยากจะเมาส์กับทุกท่านคือว่า เราว่าจริงๆมันทำได้ยากเราเราคิดว่านะคือคือเราคิดวันเนี้ย เอ่อแต่เราคิดว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่ามันจำเป็นจะต้องถอดหัวโขนให้ออกทุกท่านนี่พูดตามตรงกันนะ คือส่วนตัวเนี่ยเอ่อเราเองอาจจะพยายามพูดกับตัวเองเพื่อปลอบโยนตัวเองแหละว่าเฮ้ยเราแบบไม่มีหัวโขนแต่จิตใจเรารู้นะในฐานะผู้จัดรายการคือพูดกับพูดถึงตัวเองนะว่าเฮ้ยเรารู้ว่าบางลึกๆอะเราจะมีอีโก้อะไรบางอย่างอยู่ในจิตใจนะแต่ว่าพยายามอันนี้จะบอกทุกท่านว่าวิธีที่เราทำคือเราพยายามจะดูตัวเองเป็นบุคคลที่สามนะคะ ว่าเอ้ยทำไมอะทำไมเราต้องมีอีโก้ในประเด็นนี้หรือทำไมเราต้องอยู่ดีคือหยิ่งยโสขึ้นมาซะอย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าจากการสำรวจตัวเองเนี่ย คือไม่ได้บอกว่าเป็นคนที่ดีขึ้นนะแต่เป็นคนที่สามารถปลงกับเรื่องพวกนี้ได้มากขึ้นเพราะว่ายิ่งเห็นยิ่งโตแล้วมันก็จะยิ่งเห็นอนาคตที่หนึ่งมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะแล้วก็คือตัวเองเนี่ยส่วนตัวเนี่ยได้เห็นอะอย่างง่ายๆเลยคุณพ่อคุณแม่ตัวเองอะคุณแม่ก็ไปละเสียไปละแต่คุณพ่อเนี่ยมันก็เป็นโมเมนต์จากโอ้โหคนแบบ มีคนมาล้อมหน้าล้อมหลังอะไรแบบเนี้ยนะคะคือหมายความว่าด้วยหน้าที่การงานเนาะก็มีคนแบบอ้าวเหมือนมาวุ่นวายอ่ะเอาเซ็นนี่หน่อยเอกสารนี่นะ จนกระทั่งเหมือนเป็นคุณลุงที่อยู่เหงาๆเปล่าเปลี่ยวนะทุกท่านก็คือเออมันก็ทำให้ได้ปลงว่า ท่านมีเวลาที่ท่านจะมีความสุขอยู่นะกับตำแหน่งกับหัวโขนของท่านณช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะคะแต่จงอย่าลืมว่าชีวิตมันสั้นนักแต่ในขณะเดียวกันไอ้คำว่าลาภยศนะเสื่อมลาภเสื่อมยศอะไรเงี้ย มันก็จะมีให้ทุกท่านเห็นนะแล้วบางครั้งมันก็ไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะอย่าเรียกว่าบางครั้งเลยมันก็ไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงนะมันไม่ได้ขึ้นเป็น S curve นะมันกลับขึ้นเป็นมันมีขึ้นและมีลงเนี่ยในชีวิตของเราทุกคนนะแล้วก็อีกอย่างที่เราเห็นนะจากงานเลี้ยงรุ่นที่เราเพิ่งไปร่วมมาก็คือว่า มันคือความปลงว่า nobody is perfect นะคะคือที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะ มีตำแหน่งอะไรทุกคนมีความทุกข์เป็นที่ตั้งเหมือนกันหมดทุกท่านคือเราคือมนุษย์ไงมีความทุกข์แต่ก็ให้รู้ว่าเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมีความสุขแหมเช่นเดียวกัน อย่า <laughs> ไปยึดติดมากแล้วมันก็จะผ่านไปนะคะ แต่ว่าเราก็สนุกมากเลยคือเราก็ไปเหมือนกับไปแกล้งไปแกล้งรุ่นพี่ที่เออท่านก็เป็นรุ่นเด๋อเลยนะอะไรเงี้ยเราก็เขาบอกว่าเนี่ยผมคือคล้ายๆกับเหมือนคุยอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วก็จะมีท่านนึงเหมือนกับ ปวารณาตัวว่าน่าจะเป็นคนที่อายุเยอะที่สุดในห้องนี้อะไรเงี้ย เราก็แบบคือเราเป็นพิธีกรด้วยอะไรอย่างงี้เนาะเราก็วิ่งลงไปเหมือนกับนั่งพับเพียบหน้าท่านเลยอะไรเงี้ยซึ่งกะว่าจะให้แบบสนุกสนานเนี่ยท่านก็ตกใจแบบเฮ้ยอาจารย์ลุกขึ้นอะไรเงี้ยแต่เรามีความรู้สึกจริงสิ่งหนึ่งที่แบบเราได้รับเลยนะคือ ที่บ้านเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยยิ่งคุณแบบว่ามีอายุเยอะหรือคุณยิ่งมี หัวโขนไทเทลใดๆเนี่ย การอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ารักที่สุดในโลกเลยนะคะไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะมองยังไงว่าคุณแบบเวอร์ไปทำอะไรไปอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่น่ารักที่สุดวงเล็บจริงๆนะจ๊ะนะคะดังนั้นน่ะเราก็คือเราว่าสิ่งหนึ่งที่มันน่ารักอย่างหนึ่งนะ คือบังเอิญว่าเราอยู่ในสังคมที่เอ่อมันจะมีกระบวนการบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเออ มันไม่เท่าเทียมกันอ่ะพูดตรงๆอ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างอย่างฝรั่งเนี่ยเขาทักทายด้วยการจับมือซึ่งมันเท่ากันยื่นตรงใช่ไหมแต่อย่างเราเนี่ยถ้าเราเป็นพุทธเนี่ยนะการไหว้ คนเสียชีวิตการไหว้พระ ก็ยังต้องเอาเหมือนกับหัวแม่โป้งปักในมุมมุมที่ต่างกันนะหรือเอ่ออะไรเงี้ยไหว้ผู้ใหญ่ไหว้ยังไงรับไหว้เด็กไหว้ยังไงเนี่ยมันคือความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมกันนะ คือพูดเช่นนี้ว่าจริงๆส่วนหนึ่งของงานดุษฎีนิพนธ์เราอะเราพูดถึงความสัมพันธ์ที่เหลื่อมล้ำด้วยนะ บอกท่านเลยถ้าท่านมีเพื่อนนะหรือว่าท่านมีความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่ากันอะ คนให้อะมันจะเหนื่อยนะคะดังนั้นเราก็อันนี้นอกเรื่องคือรู้สึกว่ามันต้องมีความ balance ทีนี้กลับมาที่เรื่องของสังคมไทยในเมื่อสภาพของมันเนี่ยแม้กระทั่งการไหว้เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็น ว่า positioning ในการวางมืออะไรเงี้ยเนาะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ เราก็พูดยังไงดีอะในชีวิตจริงอะอย่าไปทำให้มันเหลื่อมล้ำมากไปกว่านั้นเลยนะคะ เรามีความสุขมากเราสามารถส่วนตัวนะเราเจอใครแม้กระทั่งบางทีคนอายุน้อยกว่าเนี่ย คือมีคุณครูโรงเรียนอะไรเงี้ยรู้นะว่าแกอายุน้อยกว่าเจอหน้าปุ๊บไหว้ก่อนสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยคือ แล้วมันจะสบายใจทุกท่านนะแล้วก็ เหมือนกับเวลาทำงานทำการนะติดต่องานติดต่อการ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนไม่ต้องให้เขารู้สึกเกรงใจเราอะเราทำให้มันเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเฮ้ยแล้วมันจะสบายใจมากนะคือสัปดาห์นี้จริงๆมีเรื่องเมาส์หลายอย่างเหมือนกันนะนอกจากเรื่องของงานเลี้ยงรุ่น ปรากฏอีกงานก็คือว่าจะเป็นงานที่เหมือนกับน้องจากโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งเราไปติดต่อไว้ว่าสนใจร่วมงานไหมอะไรเงี้ยค่ะเป็นตัวแทนเราบอกว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยใช้คำนี้เลยนะในการเข้าไป present เรื่องเกี่ยวกับ เอส ดี จี Sustainable Development Goals นะคะเติม S ด้วย เอส ดี จี เนี่ยนะคะเอ่อแล้วคนจัดงานแม่งานคือเกาหลีเกาหลีใต้ ซึ่งเวลาเขาเรียกเนี่ยว่าเขาจะเรียก อาร์ โอ เค ตัวย่อเขานะ เอ่อปรากฏว่า ตอนแรกเนี่ยเราก็คือครูเขาก็ตอบรับแล้วว่าน้องก็จะอะไรเงี้ย เราจะปล่อยผ่านก็ได้ทุกท่านแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความรับผิดชอบของเราเพราะเราเชิญเขามาว่าสนใจไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบทุกคืนนะคะประมาณสองทุ่มประมาณใช้เวลาวันสองวันสามวันเนี่ย ช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มอะไรเงี้ยมั้งเราก็จะเข้าไปเจอกันผ่าน Google Meet กับเด็กๆแล้วก็ซ้อมนะเราดู Presentation ด้วยแล้วก็แก้สมมติว่าภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้เก่งนะแต่ว่าเฮ้ยมันแกมมาเพี้ยนเอาแก้แก้แก้คำคำศัพท์ผิดแก้แก้แก้อย่างเงี้ย ก็แก้กันแล้วก็ฟังเขาซ้อม แล้วเอาไม่ไม่ธรรมดานะนี่เราบอกท่านเอาเพื่อน <laughs> คือเรารู้ตัวว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งมากในการแบบฟังการ pitching การแก้ภาษาอะไรแบบนี้นะแก้ grammar แก้อะไรก็เลยเอาเพื่อนที่รู้สึกว่าเก่งเรื่องนี้บอกเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยากเหมือนกับเออคิดว่าอันนี้ไม่มีค่าตอบแทนแต่ว่ามาช่วยกันเออเพื่อนก็ดีมากตกปากรับคำ ก็เข้ามาห้องมี Google Meet กับเราด้วยนะวันนึงแล้วก็มาช่วยกันแก้ ปรากฏคุณครูก็แอบไปพูดเมาส์ฮะคุณครูก็แอบไปเมาส์กับพี่กระต่ายคณบดีว่าเกรงใจเกรงใจนะน้องหมีเนี่ยแบบต้องมาทำอะไรให้แต่ว่า เชื่อไหมทุกท่านเราแบบ มีความสุขมากและหนึ่งคือรู้สึกว่าเป็นหน้าที่เราด้วยมีความสุขมากจนกระทั่งผลมันผลิผลิออก คือแต่เดิมเนี่ยน้องก็ เออเหมือนกับเออทำนู่นทำทำกันเองนะทำกันเอง แต่สุดท้ายพอไป present นะมีวันนั้นจะมีชาติหลายชาติเลยเขาจะมีมองโกเลียแต่ไม่รู้อยู่ไหนนะคือคือไม่ได้ไม่ได้ทักกันอะแต่มีเกาหลีใต้มีฟิลิปปินส์แล้วก็มีไทยที่ present มีสามชาติ เฮ้ยปรากฏว่าน้องทำได้อย่างน่าประทับใจมากเมื่อเทียบกับว่าเวลาที่เตรียมตัวและรู้ตัวว่าจะต้อง present มีไม่มากนะคือมีน้อยเลยแหละนะ เรารู้สึกว่าเฮ้ย เต็มที่แล้วครูก็เหมือนมาพูดหลังไมค์ว่าขอบคุณเราเนาะอย่างที่หนึ่งแล้วก็บอกว่าเด็กๆทำเต็มที่ถึงแม้จะมีผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยเราบอกเลยว่าเฮ้ยงานนี้ไม่ใช่โทษกันทุกท่าน แต่มันคือความรู้สึกแห่งการแหมเต็มอิ่มและมีความสุขอันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เมื่ออายุมากขึ้นนะแล้วเราก็มองเห็นเหมือนกันว่า โยงโยงและโยงนะพี่ที่มาร่วมงานศิษย์เก่าอ่ะมีสิ่งหนึ่งเหมือนกันคือเฮ้ยการสุขจากการเป็นผู้มอบอะไรให้สักอย่างคือเราไม่ได้มอบเงินให้เด็กนะ <laughs> คราวนี้เราเหมือนกับให้เวลาเออ มันทำให้เราหนึ่งเราคิดว่าลึกๆนะเออเราก็ได้สร้างคุณค่าอะไรบางอย่างนะมันเป็นความภูมิใจของตัวเองด้วยโอ้โหตอนเห็นไม่ใช่ลูกศิษย์เราอะแต่ตอน present โอ้ชัวชัวแล้วก็แบบว่าเปิดคลิปเปิดอะไรคือแบบเฮ้ยเรามีความสุขเรามีความสุขที่หลังจากการซ้อมอย่างขับเคี่ยวนะอาจจะแบบดุบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพอวันจริงปุ๊บเออเหมือนกับเขาก็ทำได้ดีมากๆในมุมของเราเอ้ยคือเท่านี้ดีมากๆแล้วนะสำหรับการซ้อมไม่กี่วัน มัน happy อ่ะแล้วพอเหมือนกันวันที่ศิษย์เก่าเขามาร่วมงานนะทำบุญอะไรทั้งมากลับมาคณะเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเออ คือก็มีเราก็ต้องอ่านรายชื่อพี่คนนี้บริจาครุ่นนี้บริจาคเงินอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็จัดอีเวนต์พิเศษคือให้น้องที่ได้ทุนเนี่ยไปขอบคุณนะโดยไม่ได้ต้องการสร้างดราม่าแต่ว่าขอบคุณจริงๆเพราะปกติพี่เวลาบริจาคเงินมาเนี่ยนะ เขาจะไม่เห็น หรือไม่ทราบว่าไอ้ทุนที่บริจาคมันไปไหน ปรากฏพอมาพูดหู เราน้ำตาจะไหลทุกท่านแล้วก็เห็นพี่หลายคนรวมทั้งเอ่อเหมือนกับอธิการมาด้วยงานนี้ก็พยักหน้าฟังน้องพูดเรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากแล้วสุดท้ายพี่เขามาบอกเออเราก็แปลกใจนะ คือเราอ่ะมักจะคิดเสมอว่า เราไม่ได้อินกับองค์กรนี้หรอกแม่นะเพราะเราเป็นคนนอกนะ เออแต่ตอนที่พี่เขาเหมือนกับมาสรุปว่าเออขอบคุณที่จัดงานแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่น ตอนที่เรายืนเป็นพิธีกรแล้วเรามองภาพตั้งแต่ต้นจนจบเพราะว่าเป็นพิธีกรมันต้องอยู่ข้างหน้าเนาะรวมทั้งอยู่ใกล้ๆเวทีเฮ้ยเรากลับรู้สึกอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นร้อนฉ่าเลยทุกท่านเหมือนกับ พี่ๆทุกคนเลยนะก็ถือว่าเป็นอีกสัปดาห์แหมช่วงนี้จะเห็นว่าเราแบบเหมือนอารมณ์ฟรุ้งฟริ้งคืองานเยอะนะแต่ว่า รู้สึกจริงเหมือนกับมันได้ไปสร้างอะไรบางอย่างเหมือนได้ไปช่วยเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่ทำให้เขามีความสุขเนาะเหมือนกับผู้ผู้ใช้งานเรา user มีความสุขเออเราก็มีความสุขนะเหมือนกันน้องๆ present งานให้กับเกาหลีใต้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาทำได้เออเราก็มีความสุขนะแม้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะไม่ได้เป็นที่แบบตัวเราเองไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยนะในช่วงสัปดาห์นี้เป็นเพียงเหมือนกับฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนโอ้โหแต่เรามีความสุขมากทุกท่านแล้วก็ อ้าวทำไมช่วงนี้รู้สึกฟุ้งฟิงก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในวันจันทร์เพราะนั้นเราไปทำงานที่รักของเรากันเถอะทุกท่านหลังจากฟังพอดแคสต์นี้แล้วนะคะก็ส่วนตัวก็จะไปทำงานอย่างตั้งใจด้วยแน่ขยิบตาหนึ่งข้าง <laughs> ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ